โอเค เห็นโจทย์ปั๊บเนี่ย stop แล้วคิดก่อนว่าจะต้องทำยังไงนะ ให้คิดแป๊บหนึ่ง โอเค อธิบายนะ เมื่อพูดถึงจำนวนสองจำนวนเนี่ย ให้เราสมมุติเป็น A และ B เสมอ สองจำนวน A และ B สองจำนวน โอเคนะ คราวนี้ สองจำนวน บวกกันได้ เก้าสิบห้า เราก็เขียนเป็น A บวก B เท่ากับ เก้าสิบห้า อันนี้ทันนะ เป็นสมการที่หนึ่ง และมีผลต่างเป็น ยี่สิบห้า เราก็เขียนอีกสมการหนึ่ง ผลต่างเป็นเครื่องหมายอะไร ผลต่าง คือเครื่องหมาย ลบ ก็กลายเป็น A ลบ B เท่ากับ ยี่สิบห้า เป็นสมการที่สอง อ่ะ เติมเครื่องหมายสักหน่อยจะได้แบบกันเหนียว พอมันมี A และ B เนี่ย A และ B เราเรียกว่าตัวแปร ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเจอโจทย์ที่จะต้องแก้สมการสองตัวแปร ก็จะมีหลักการประมาณนี้ ดังนั้นการแก้โจทย์สมการสองตัวแปร วิธีที่หนึ่งก็คือต้องสร้างสมการและสร้างถึงสองสมการตามโจทย์ที่เขาบอก อย่างในโจทย์เนี่ยมันพูดถึงสองเงื่อนไข เงื่อนไขที่บวกกันได้เก้าสิบห้ากับเงื่อนไขที่บวกกันที่กับเงื่อนไขที่ลบกันได้ลบยี่สิบห้า ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งก็คือสองอันเนี้ย นี่แหละฮะขั้นตอนที่หนึ่ง ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ยเราเห็นว่ามันมี A และ B ใช่ปะ เราก็ต้องหาค่าทีละตัว ซึ่งการหาค่าทีละตัว ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่วิธีที่ทำคืออะไรฮะ การหาค่าทีละตัวก็คือวิธีนี้ฮะ กำจัดไปตัวหนึ่ง ใช่ปะ ดูตัวอย่างนี่นะ สมมุติว่าเราจะหาค่า A เราก็ต้องทำให้ค่า B หายไปถูกต้องปะ การจะหาค่า A อ่ะ มันก็คือต้องเอา เอาสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สองถูกต้องปะ เราก็บวกบวกบวก A บวก A ได้เป็น สอง เอ B บวกลบ B B ก็หายไป เก้าสิบห้า บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ย้ายข้าง A เท่ากับ หกสิบ อ่ะ ป้ายสีให้น้องเขาหน่อย อ่ะ หกสิบ คราวนี้เราก็ขึ้นกระดาษแผ่นใหม่หาค่า b การหาค่า b แปลว่าอะไร ก็ต้องกำจัดหนึ่งตัวก็คือต้องกำจัด a ใช่ปะ ดังนั้นจะกำจัด a ก็ต้องเป็นเครื่องหมาย อะไรฮะ เครื่องหมายสมการหนึ่งกับสมการสองต้องทำอะไรกัน ต้องลบกัน ดังนั้น ลบฮะ แจกลบให้กับทุกตัวเลย ดังนั้นก็จะกลายเป็น a ลบ a หนึ่ง a ลบ หนึ่ง a a ก็หายไป คราวนี้ เราเขียนฮะ b บวก b ลบ ลบ b เท่ากับเท่าไหร่ฮะ เก้าสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า เหลือ เจ็ดสิบ ใช่ป่ะ แล้วตรงนี้ลบคูณลบเป็นเครื่องหมายบวก ถูกต้องไหม ก็จะกลายเป็น b บวก b เท่ากับ เจ็ดสิบ b บวก b หนึ่ง b บวก หนึ่ง b เท่ากับ สอง b เจ็ดสิบ b เดียวย้ายข้างครับ กลายเป็น b เท่ากับ เจ็ดสิบ หาร สอง ก็คือเท่าไหร่ฮะ สามสิบห้า นั่นเอง ดังนั้นขั้นตอนที่สองครับ ก็คือขั้นตอนของสีเหลือง แล้วก็ขั้นตอนของสีน้ำเงินตัวนี้ โอเคนะ เข้าสู่หน้าสุดท้ายยังมีพื้นที่เหลืออยู่ ขีดเส้นดำครับ ก็คือขั้นตอนที่สามก็คือตอบคำถาม การตอบคำถามดูนี่นะ คำถามที่มันถามมันถามอะไรฮะ มันถามผลคูณ ผลคูณของสองจำนวน ซึ่งจำนวนผลคูณของสองจำนวน จำนวนที่หนึ่งคือจำนวน A จำนวนที่สองคือจำนวน B เราแทนค่าครับ เราหามาแล้วนี่ A ก็คือได้เท่าไหร่ หกสิบ B ก็คือ สามสิบห้า ดังนั้นเวลาคิดเลขให้เอา สามสิบห้า คูณด้วย หก ทดศูนย์ไว้ในใจก่อน โอเคนะฮะ ก็จะกลายเป็น ห้า หก สามสิบ ทดสาม หก สาม สิบแปด ทดอีกสามเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วอย่าลืมศูนย์ตัวนี้ด้วยฮะ กลายเป็น สองพันหนึ่งร้อย ตอบฮะ ดังนั้น หลักการข้อนี้ฝึกทำบ่อยๆ ถ้า อยากให้โจทย์ข้อนี้เมื่อออกอ่ะให้เป็นโจทย์ข้อแจกคะแนนของเราให้ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ